อ่าตอนนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวนั่งเรียบร้อยแล้วฝ่ายเจ้าสาวนั่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถามคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวครับ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับก็แห่ขันหมากมาและมีของบริวารขันหมาก มาวางเรียงไว้บนเวทีแต่ยังขาดอยู่อีกสองอย่างนั่นคือต้นกล้วยต้นอ้อย นะครับเขาจะปลูกให้ เพื่อเป็นตามประเพณี เวลาเพื่อนบ้านเดินผ่านมาโอ้บ้านนี้มีกล้วยอ้อยมาปลูกหน้าบ้านแสดงว่าบ้านนี้มีเศรษฐีมาขอลูกสาวอ่านะครับเขาขุดหลุมแล้วเอากล้วยอ้อยลงแล้วแต่ยังขาดน้ำ อ่าผมเห็นนี่น้ำอยู่นี่ ขอตัวแทนหนึ่งท่านฝ่ายเจ้าสาวนำไปมอบให้หน่อยครับอ่ะใครฝ่ายเจ้าสาวลุกมาหน่อยครับอ่ะพี่กระดาษพี่พี่ อ่าไปเลยครับไปให้น้องฝ่ายเจ้าบ่าวที่เขาแบกมาแบกกล้วยอ้อยมาเหน็ดเหนื่อย